สวัสดีพี่น้องไม่เฮามามางานบวชพี่น้องมาลังเท้าอาหารพาเพนพี่น้องมางานบวชตาบ่าวพี่น้องอยู่วัดบรรณปงพี่น้องอยู่เพื่อนคู่พี่น้องหนึ่งเขา

ขาวอายเพลินพวนอยู่กลางพี่น้องเพลินกำลังบวชกำลังจี้ยางมาเนาะกำลังบวชพี่น้อง ที <si ่พาขวนชดูมนะฮะน่นนยาไลงมาพี่น้องในรังเข้าไปบุนกันบังมีใยังแม่แห้งเลยนี่นะใบอันนี้นะบุญบุบมีบุมีเห็น Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

โค้กปีนทลงานนะปีนกับปิปนถ่ายต่อ็นล่งกุ้งบุ้ง มาต่อมึงบวชแล้วแหละพี <can> ่น้องจบพิธ <ION> ี บวชเป็นยาคูพี <half> ่น well, <air Como> <t ôi> ้องกระดองมาแต่ฮองกงใหม่เพิ่นเลยมาบวชพี่น้องไอ้นีผมไหลงเออะ ึ้นเลยขึ้นนั่งเลยเมื่อมันมีชักปิเนาะมันมีอนเลยปิ่นคนละทางเอ็มกับลงนี้ดี 3, 2, 1 Ông đừng khuyến ám, ông Bố không bỏ để bố mất được đấy. ก่อนเมื่อพี่น้องมาบุกบางลำไยเนาะมาบุกบางลำไยขึ้นได้ไหมป้าโดอิลีขนาดเขาจะเอาเป็นเข่งมาบุกบากลำไยพี่น้อง

กำลังชิมเงาพี่ดอกบุญบุญก็ดล้ันชิบอ่มันหยุดไปกระสอบสี่เด็กกาบแล้วพี่้อกวานน้องวัวท่ามิจฉาบอลเดียวเดยวดยวจ้าว่าป้าฟ้าแผ่นพากับ ไม่ได้เมื่อแล้วพี่น้องบ้านลืมผากก็ไล่โฟร์แซคโกติตาไม่ด้วยพี่น้องเผื่อเป็นกำลังใจห้เราทำคลิปเนาะจำมีอะไรพี่น้องพอกันใหม่คลิปหนะ้าบ๊ายบาย ขึ้นนะหมกระสอบหมากลำาไยไปเมือ่อ